สบายดีป้าลุงสบายดี FC สุขุทุกคนสุหมองสุบอนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเดือน ฮะจะขึ้นทางได้ไหม มามูบุนงานแจกข้าวพ่อลุงเอ้ย งานแจกข้าวพ่อสาวบัวไล เอ้าสิไปทางใดวะ
ไปทางนี้ปล่อยไปนี่ละ เป็นหยัง
ป้าฮ้อนแท้เนาะ
เบิ่งคักเด้อไผล่ะ เฮ้ย มาหอดตัวเลยเนาะตื่นนึงแม่ มาฟ้ากันนอนอยู่
โอ้กองบุญสามกอง
แมงมอนค่ะ มอนค่ะ เออได้ไปเนาะบ่ กระเป๋า แล้วเรามึงบ่จัก
มื้อแจกคนก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ เป็นจั่งใดยาย
ทำใจไปแล้ว
โอ้ <laughs> ขอให้ทำใจไปหั่นแหละเนาะ
เขาอัน เออเขาแม่น่ะเขามาแต่เช้าเนาะเขาแม่ตุกเนาะ แต่แม่ตุกก็มือแล้ว
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพากันนอนพักผ่อนปะลุงเอ้ย ลงหลุมเนาะแม่ ลงหลุม ฮ้อนเนาะอยู่เทิงนี่ มันสังกะสี มันต่ำเนาะแม่
เออบดเดี๋ยวนอนอยู่
ตอนนี้เพิ่นกำลังย่อข้าวปะลุงเอ้ยพุ่น เอ้ยอำ
สบายดีพี่น้อง
เป็นเด็กเสิร์ฟเอ้ย มีก้อยหนังแล้วก็ลาบซี้นปะลุงเอ้ย แล้วก็มีต้มแซ่บ มีข้าวปุ้นน้ำยาฝีมือพ่อเฒ่ามีเห็นในคลิปปะลุงเอ้ย งานนี่แซ่บสถานฟ้า แม่น ถ้าแม่งัดเป็นงัดงานนี่ บ่มีตากล้อง ห้องน้องดำมันเป็นตากล้องให้ปะลุงเอ้ย
เองเด้อกินแล้วเด้อ
โดย เป็นอะไรบัดนี้ วนกับงาน
กับงานก็ไม่ได้ถ่ายคลิป
โอ้
แม่ มันไม่ได้แค่ตามภาษาที่พูดไปแล้ว
บ่ว่าแล้วเนาะ
อย่าเล่นตั้งนะ อย่าเล่นทำไมอย่าเล่นเป็นน้ำไฟ
ลูกเราไขบ่เอ่ยบ่ไล่นะลูกเราไขบ่ คือเห็นเศษน้ำอยู่แวบๆเพื่อผารูปอยู่แวบๆ
ฮะ เราจะว่ามันกิ้งหุ่มแล้ว
โอ้
โทษจ้ะ
มันทอด
มาได้รอบหนึ่ง มาได้รอบ
มาบ่ฮอด <laughs> กลับเมือ
เพื่อครับ
อันบ่าวใจเพิ่นเอาอันก๋วยเตี๋ยวไปให้ FC สั่งเด้
มาหอดกลางทาง
<laughs> ได้กลับเมื่อ โปนแม่น้องเทนอยู่เทิงพู้ เพิ่นเศษหยังวะ เพิ่นสิอันเข้าโรงเรียนมารยาทอีกบ่ต่ำสูงอีกบ่ทางนั้น <laughs> ทางนั้นแหละ
ก็สถานที่
พ่อเฒ่าป้าเช็ดหยัง น้องดำนี่ปะลุงเอ้ยห้องก็บ่มาใกล้ เห็นอยู่
เห็น
เห็นอยู่นี่
เห็น
งัดกระปุ่นปะลุงก็แจ้งอยู่แม่กองนะ
แจ้งอยู่
<laughs> ให้ตาแม่ไปตั้งกล้องในครั้งแรกบอกเขามาใกล้แม่น่าก็ได้
จำได้แล้ว
แซ่บปะลุงเลย
กินไปตาแสบแท้เนาะ
ขาอ่อนปะลุงเลยของหมากแม่น้องเดือน อะไร ถ้ามีข้าวปุ้นปะลุงเอ้ยซีนปลาบ่ให้เปลืองน้ำก็ได้
เพิ่นมักข้าวปุ้น แม่เพิ่นบ่ค่อยมัก
แซ่บปะลุงเลย กินหยอดปลาลุงเลย กินคำใหญ่ๆจังแซ่บ
มันกินบ่พังผ้าพังไผ่บ่
กินเอาจนแบบว่าคนทำงานแนมเลยปะลุงเลย
คือได้2 นาทีหนึงบ่ล่ะ
แซ่บปะลุงเลย
อืม จนเบิดจาน
เกลี้ยงเลย พอแล้ว
บ่อีกบ่
กดตัวแดง
ก็ตัวเก่านี่
กำลังทยอยเสิร์ฟแขกปะลุงเลย
กินต่อไปเด้อ
ถ้าแม่กินต่อ กล่องก็มืดมืดปะลุงเลย ขอโทษขออภัยหลายๆ แซ่บอยู่แม่ก้อยนาง
อืมเขาก็รู้
ยำเนาะแม่มันจักแซ่บเนาะ ยำใส่มะเฟือง
กินมา
มาบ่นะ
อืม กินมา
คลิปนี้ก็ลาแล้วป้าลุงกราบขอบคุญขอบคุณสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนตลอดมาเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพอกันใหม่คลิปหน้ากราบสบายดี